ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแสดงฝีมือสายตาเย็นชาของเจี้ยงเฉินจ้องมองไปที่กลุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขาขณะที่เขาแววตาทอประกายเจตนาฆ่าไปทั่วเมื่อก้าวเข้าใกล้พวกเขาเขาพูดว่าถ้าอย่างนั้นก็ต่อสู้กันใครก็ตามที่สามารถหลบหนีจากเงื้อมมือของข้าในวันนี้จะได้รับการละเว้น ใบหน้าของเหล่าทหารรับจ้างทั้งห้านั้นแข็งทื่อก่อนที่จะพูดต่อไปว่าสหายเจ้าไม่รู้จริงๆว่าอะไรที่ดีสำหรับตัวเองถ้าไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าเป้าหมายของเราคือช่วยพานายน้อยไปยังเทือกเขาสัตว์อสูรเพื่อฝึกฝนและผู้นำตระกูลบอกเราว่าอย่าสร้างปัญหาระหว่างทางนี่คงเป็นเรื่องยากที่จะแก้ไขไม่เพียงแค่นั้นแต่เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถฆ่าพวกเราทุกคนได้หรือ ตระกูลเทียนซ่งของเราอาจไม่ใช่กลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดแต่เราก็ไม่ใช่เป้าหมายที่จะรังแกได้โดยง่ายเช่นกัน สิ่งที่ทหารรับจ้างวัยกลางคนพูดนั้นทำให้ชายหนุ่มเชื่อในความแข็งแกร่งของตระกูลของเขาและเพิ่มความมั่นใจของเขาถูกต้องตระกูลเทียนซ่งของเราไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะกลั่นแกล้งได้ภายในเมืองเวกไม่มีตระกูลใดที่ไม่กลัวตระกูลซ่งของเราเด็กน้อยได้ข้าหนึ่งในองครักษ์ของข้ากลับไปกับข้าเพื่อรับการลงโทษของเจ้าหรือไม่ก็เตรียมทิ้งชีวิตของเจ้าไว้ที่นี่ เมื่อได้ยินชายหนุ่มข้างๆเขาชายวัยกลางคนกอดไม่ได้ที่จะพูดจาดุดันราวกับพูดกับตัวเองว่าปัญญาอ่อนในขณะที่ตระกูลเทียนซ่งแข็งแกร่งในเมืองเวกนั่นเป็นเพียงที่เดียว ในเมืองเวกแม้กระทั่งตระกูลเทียนซ่งก็อยู่ในตำแหน่งที่อันตรายแม้ว่าเมืองเวกจะเป็นเมืองชั้นสามจำนวนของตระกูลที่อาศัยอยู่ภายในนั้นมีจำนวนรวมประมาณยี่สิบตระกูลตระกูลเทียนซ่งดูเหมือนจะเป็นตระกูลอิสระแต่จริงๆแล้วเป็นการหลอกลวงชายวัยกลางคนรู้อย่างชัดเจนว่าในขณะที่ตระกูลเทียนซ่งดูเหมือนจะน่าประทับใจเกินกว่าความเชื่อพวกเขาก็เป็นหอกข้างแคร่ของตระกูลอื่นๆอย่าลืมว่าต้นไม้สูงต้องลมแรงและหลายตระกูลที่อ่อนแอกว่าตระกูลเทียนซ่งกำลังเฝ้าดูพวกเขาอย่างตั้งใจในช่วงเวลาที่มีโอกาสพวกเขาจะโจมตีโดยไม่ลังเลและแบ่งเขตแดนของตระกูลเทียนซ่งออกจากกันตระกูลเทียนซ่งแอบสะสมพลังเอาไว้ในเมืองชั้นสามและดั่งเช่นเนื้อสัตว์ที่หวานฉ่ำเช่นนี้ตระกูลอื่นๆทุกตระกูลต่างอิจฉามาก นอกจากนี้เนื่องจากใกล้กับเทือกเขาสัตว์อสูรจำนวนผู้คนที่ไหลเข้ามาในเมืองก็มากมหาศาลประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนที่เข้ามาในเมืองบ่อยครั้งนั้นเป็นทหารรับจ้างที่มีพลังและอิทธิพลมากมายอาจกล่าวได้ว่าเมืองนี้เต็มไปด้วยมังกรและปลาในขณะที่ดูเหมือนว่าตระกูลเทียนซ่งมีการความสัมพันธ์พิเศษมากมายและเช่นเดียวกับทหารรับจ้างประจำการจำนวนมากที่อยู่ในมือของพวกเขามีตระกูลและผู้คนมากมายที่พวกเขาไม่สามารถโจมตี ที เอล หมายเหตุมังกรและปลาหมายถึงการผสมปนเปกันระหว่างคนซื่อสัตย์และไม่ซื่อสัตย์ เมื่อเห็นว่าเจี้ยนเฉินฆ่าเซียนระดับสูงขั้นสูงสุดได้อย่างง่ายดายด้วยการตวัดกระบี่อย่างรวดเร็ว ทหารรับจ้างวัยกลางคนรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่ง ด้วยการโจมตีด้วยกระบี่ที่รวดเร็ว แม้แต่เขายังต้องใช้กำลังทั้งหมดของเขาเพื่อที่จะสามารถหลบได้ ต้องขอบคุณประสบการณ์ของชายคนนี้ ปัจจัยสองประการนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องการเพื่อพิสูจน์ว่าเจี้ยนเฉินอาจมีภูมิหลังที่แข็งแกร่ง มีแนวโน้มมากที่สุดที่จะมีอาจารย์ที่แข็งแกร่งมากที่สนับสนุนเจี้ยนเฉิน มิเช่นนั้นคนหนุ่มสาวเช่นนี้จะแข็งแกร่งขนาดนั้นได้อย่างไร ดังนั้นด้วยเหตุผลดังกล่าวชายวัยกลางคนจึงพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อให้ตระกูลเทียนซ่งมีปัญหาน้อยลง เช่นเดียวกับที่เฉินเจียนได้ยินนายน้อยของตระกูลเทียนซ่งพูดสิ่งเหล่านี้ ดวงตาของเขาก็ทอประกายร่างกายของเขาเริ่มเคลื่อนไหวและเขาพุ่งเข้าหาชายหนุ่มอย่างรวดเร็ว กระบี่วายุโปรยในมือของเขากลายเป็นสีเงินเรืองที่พุ่งออกมาด้านนอกเหมือนสายฟ้าโดยมีเป้าหมายเป็นลำคอของชายหนุ่ม แม้ว่าเจี้ยนเฉินจะเข้าใจว่าชายคนนี้เป็นคนสำคัญของตระกูลเทียนซ่ง แต่เขาก็ไม่เคยกลัวว่าจะมีอำนาจหรืออิทธิพลใดๆ เมื่อเห็นเจี้ยนเฉินเจตนากระทำเช่นนี้โดยไม่ได้คาดหมาย สีหน้าของชายวัยกลางคนก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ด้วยแววตาที่ดุร้ายในสายตาของเขา กระบี่ขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในมือของเขา ชายคนนั้นจับด้ามกระบี่แน่นและโบกมือให้อย่างแหลมคม กระบี่ยาวเปล่งประกายเมื่อมันถูกตัดผ่านอากาศและถูกผลักไปยังกระบี่วายุโปรยของเจี้ยนเฉิน แม้ว่าชายวัยกลางคนจะเดาว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เจี้ยนเฉินมีภูมิหลังที่สำคัญบางอย่างอยู่ข้างหลังเขา แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่กลัวสิ่งต่างๆเหล่านี้ วิถีของกระบี่ของเจี้ยนเฉินเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เขายกใบมีดขึ้นเพื่อรับใบมีดที่กำลังจะมาถึงของชายวัยกลางคน ติง เสียงเหล็กปะทะกับเหล็กดังขึ้นเมื่อกระบี่วายุโปรยของเจี้ยนเฉินและกระบี่สองมือขนาดใหญ่ของชายวัยกลางคนปะทะกันกลางอากาศ เมื่อทั้งสองฝ่ายสัมผัสกันพลังงานอันทรงพลังก็กระเพื่อมผ่านกระบี่ของชายวัยกลางคนโดยตรงสู่กระบี่วายุโปรยของเจี้ยนเฉิน สีหน้าของเจี้ยนเฉินพลันเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม แขนขวาของเขาควบคุมกระบี่วายุโปรยเพื่อสลัดพลังงานที่ทรงพลังซึ่งกระบี่ของชายวัยกลางคนปล่อยออกมาในเวลาเดียวกันเขาก็กดเท้าของเขาลงไปในดินและพลันไปปรากฏอยู่เบื้องหลังชายคนนั้น แสดงให้เห็นถึงข้อได้เปรียบทั้งหมดของกระบี่ของเขาอยู่ที่ความรวดเร็ว เขาเริ่มโจมตีชายวัยกลางคนด้วยพายุกระบี่ที่หนาแน่น ความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉินเติบโตขึ้นทุกวัน ปัจจุบันเขาไม่ได้เสียเปรียบเมื่อเผชิญหน้ากับชายวัยกลางคนผู้ซึ่งอยู่ในระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงสุดแน่นอนเหตุผลที่สำคัญที่สุดเพราะชายวัยกลางคนไม่ใช่นักสู้ประเภทใช้พลัง เขาแข็งแกร่งกว่าเจี้ยนเฉินเพียงเล็กน้อยในแง่ของพลังเซียน เมื่อทั้งสองเผชิญหน้ากันองครักษ์อีกสี่คนก็เริ่มถอยหลังอย่างรวดเร็วพร้อมกับนายน้อย โดยห้อมล้อมเขาอย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันให้อยู่ภายในวงล้อมของพวกเขา ภายในระยะเวลาชั่วลมหายใจชายวัยกลางคนและเจี้ยนเฉินได้แลกเปลี่ยนกระบี่กันหลายสิบกระบวนท่าแล้วยิ่งเขาโจมตีมากเท่าไหร่ชายวัยกลางคนก็ยิ่งกลัวมากขึ้นเท่านั้นกระบี่ของเจี้ยนเฉินเร็วเกินไปจริงๆไม่เพียงแต่การโจมตีจากกระบี่อย่างรวดเร็วเท่านั้นแต่การโจมตีแต่ละครั้งก็เข้าจุดสำคัญด้วยเช่นกันดูเหมือนนะว่ากระบวนท่านั้นยุ่งเหยิงแต่ก็ดูเหมือนจะมีความลึกลับที่ลึกซึ้งบางอย่างที่ชายวัยกลางคนไม่สามารถเข้าใจได้จังหวะแต่ละครั้งในการเคลื่อนไหวของเจี้ยนเฉินนั้นราบรื่นไร้ตะเข็บชายคนนั้นไม่สามารถหาข้อผิดพลาดได้แม้จะมีระดับความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าเมื่อเทียบกับเจี้ยนเฉินทั้งสองอยู่ในภาวะเท่าเทียมกันแต่เมื่อการต่อสู้ยาวนานขึ้นข้อเสียเปรียบของเขาก็มากขึ้นเนื่องจากกระบี่ของเจี้ยนเฉินนั้นเร็วมากการหลบแต่ละครั้งก็กินแรงมากเกินไปแม้ว่าตอนนี้มันจะไม่เป็นปัญหามากนักแต่ถ้าเวลาผ่านอีกต่อไปเขาจะต้องพ่ายแพ้ในไม่ช้าก็เร็วเนื่องจากกระบี่ของเจี้ยนเฉินเปรียบเสมือนกับสายฟ้าช่วงเวลาที่เขาต้องปกป้องตัวเองนั้นหดตัวลงพร้อมกับความสามารถของเขาในการตอบโต้ เฮลฟรานซิสมาช่วยข้าด้วยเทียนเฟิงไปปกป้องนายน้อยและพาเขาออกไป เมื่อได้ยินคำพูดของชายวัยกลางคนองครักษ์หนุ่มสีหน้าเปลี่ยนพวกเขามองหน้ากันสีหน้าของพวกเขาแข็งกระด้างขึ้นพวกเขาทั้งคู่เข้าใจถึงความแข็งแกร่งของชายวัยกลางคนที่ต่อสู้กับเจี้ยนเฉินอย่างชัดเจนพวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าแม้เซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงสุดก็ต้องเรียกกองหนุนสิ่งนี้ทำให้พวกเขาตกใจจริงใจจริงพวกเขาไม่ได้คิดว่าเจี้ยนเฉินผู้ที่ดูเหมือนอายุจะไม่ถึงยี่สิบปีก็จะมีความแข็งแกร่งเช่นนี้ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดการต่อสู้กลางป่าองครักษ์ทั้งสี่แยกตัวออกมาทันทีและคนสองคนก็เริ่มพุ่งไปที่เจี้ยนเฉินพร้อมกับยกอาวุธเซียนของพวกเขาขึ้นพวกเขาเข้าสู่การต่อสู้อย่างรวดเร็วและเริ่มโจมตีเจี้ยนเฉินพร้อมกับชายวัยกลางคนที่มีความแข็งแกร่งระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงสุด องครักษ์ที่เพิ่งเข้าร่วมนั้นเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นต้นเพียงสองคนเท่านั้นเมื่อเข้าร่วมแล้วแรงกดดันของเจี้ยนเฉินก็พลันเพิ่มขึ้นอย่างมากทันทีอย่างไรก็ตามด้วยย่างก้าวพริบตาและกระบี่ที่รวดเร็วของเขาเขาก็ยังคงรับกับสามเซียนผู้เชี่ยวชาญอย่างเท่าเทียมกันและไม่พบร่องรอยขององค์การเสียเปรียบ ชายหนุ่มก็รู้สึกกลัวด้วยเช่นกันภายใต้การคุ้มครองขององครักษ์เซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงอีกสองคนเขาก็รีบออกจากพื้นที่ทันทีร่างของเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แม้ว่าเจี้ยนเฉินจะรู้สึกได้ถึงการจากไปของชายหนุ่มแต่เขาก็ไม่ได้พยายามไล่ตามเขาเซียนผู้เชี่ยวชาญสามคนต่อหน้าเขาแน่นอนว่าจะไม่ยอมให้เขาจากไปและทำอันตรายต่อนายน้อยของตระกูลเทียนซ่ง เจี้ยนเฉินต่อสู้อย่างดุเดือดกับองครักษ์ของตระกูลเทียนซ่งทั้งสามในป่าบรรดาสัตว์ที่อยู่รอบข้างจำนวนมากได้รับผลกระทบจากการต่อสู้และในไม่ช้าพื้นที่ทั้งหมดก็กลายเป็นยุ่งเหยิงต้นไม้หนาและแข็งแรงสองสามต้นได้ถูกตัดครึ่ง อีกครั้งหนึ่งที่หลบกระบี่ขนาดใหญ่ที่พุ่งเข้ามาหาเขาจากด้านข้างเจี้ยนเฉินได้เริ่มการโจมตีอย่างดุเดือดที่เซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นต้นประเตรียมทะลวงฝ่าด่านของพวกเขา ในขณะที่เสียงกระบี่ผ่าอากาศกระบี่วายุโปรยของเจี้ยนเฉินก็กลายเป็นภาพพร่ามัวทันทีที่มันพุ่งเข้าหาเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นต้นในรูปแบบของกระบี่ที่นับไม่ถ้วนสิ่งนี้บังคับให้ชายคนนั้นตกใจและทำให้เขาไม่มีเวลาที่จะตั้งท่าป้องกันในที่สุดเจี้ยนเฉินก็สามารถทะลุวงการป้องกันของชายคนนั้นได้การใช้ประโยชน์จากการทะลวงเหล่านี้กระบี่วายุโปรยสั่นสะเทือนอย่างฉับพลันในขณะที่ประกายของสายฟ้าพุ่งทะลุไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่ค่อนข้างเร็วกว่าเมื่อก่อนก่อนที่เซียนผู้เชี่ยวชาญจะตอบโต้กระบี่วายุโปรยก็ได้ฝังลึกลงไปในลำคอของชายคนนั้นจุดที่มีเลือดปนออกมาจากคออีกด้านหนึ่ง เฮลอัญญประกาศคู่เมื่อเห็นชายคนนั้นถูกแทงทะลุที่คอการแสดงออกของคนอีกสองคนก็เปลี่ยนไปทันทีเมื่อพวกเขาตะโกนด้วยน้ำเสียงที่ปนไปด้วยความเศร้าโศก แขนของเจี้ยนเฉินไม่ได้หยุดเลยหลังจากกระบี่วายุโปรยเจาะทะลุคอของชายคนนั้นเขาก็ดึงมันออกมาทันทีแล้วเปลี่ยนความสนใจของเขาไปที่อีกสองคนร่างกายของเขาสั่นไหวในขณะที่เขาปรากฏตัวต่อหน้าเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นต้นอย่างไร้ร่องรอยเหมือนปีศาจกระบี่วายุโปรยเปล่งประกายราวกับสายฟ้าเงินอีกครั้ง ท่าทีของชายวัยกลางคนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเขายกอาวุธเซียนของเขาขึ้นทันทีและถือไว้ด้านหน้าลำคอของเขาเมื่อเขาเห็นกระบี่วายุโปรยมุ่งหน้าเข้ามาหาเขาทันใดนั้นกระบี่วายุโปรยที่พุ่งต่ำลงก็ดูเหมือนกระบี่หลบกระบี่ใหญ่ที่ปกป้องร่างกายของชายคนนั้นและเริ่มเจาะเข้าหาชายคนนั้นด้วยความแหลมคมจากด้านใต้อาวุธเซียนของเขา ชายวัยกลางคนไม่สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของกระบี่วายุโปรยได้ในที่สุดดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความไม่เชื่อเมื่อกระบี่ทะลุคอของเขา ในขณะนั้นลมเย็นที่พัดผ่านก็ถูกพัดผ่านหลังเจี้ยนเฉินกระบี่สองมือขนาดใหญ่กว้างสามนิ้วตัดผ่านอากาศด้วยพลังที่แข็งแกร่งของพลังเซียนก่อนที่มันจะไปถึงเจี้ยนเฉินแรงกดดันจากลมที่เกิดขึ้นทำให้เสื้อผ้าของเจี้ยนเฉินติดแน่นกับหลังของเขา เมื่อรู้สึกถึงลมเย็นเจี้ยนเฉินดึงกระบี่ออกจากลำคอของผู้ชายคนนั้นทันทีแล้วหันหลังกลับเพื่อปกป้องด้านหน้าของเขาด้วยกระบี่ของเขาโดยไม่ลังเล ติงกระบี่สองมือขนาดใหญ่ที่มีพลังแห่งแรงปะทะกับกระบี่วายุโปรยอย่างรุนแรงปริมาณพลังที่มันสร้างขึ้นบังคับให้เจี้ยนเฉินถอยหลังไป สอง สาม เก้า หลังจากส่งเจี้ยนเฉินไปข้างหลังด้วยการโจมตีหลังจากการโจมตีการจ้องมองของชายวัยกลางคนเปลี่ยนไปเป็นองครักษ์ที่ถูกแทงทะลุคอโดยเจี้ยนเฉินขณะนี้เลือดสีแดงเข้มพุ่งออกมาจากลำคอราวกับน้ำพุขณะที่พลังชีวิตเริ่มค่อยๆจางหายไปจากแววตาของเขาท่าทางของเขาก็ยังคงถูกแช่แข็งค้างด้วยความไม่เชื่ออีกไม่นานร่างของเขาก็ล้มลงกับพื้นอย่างช้าๆด้วยดวงตาสีแดงชายผู้จ้องมองที่เจี้ยนเฉินอย่างดุดันเหมือนสัตว์กระหายเลือดและดุร้ายเขาระเบิดด้วยความโกรธแม้ว่าข้าจะต้องตายในวันนี้ข้าก็ต้องฆ่าและตัดหัวเจ้าเพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับพี่น้องของข้าพลังเซียนเริ่มรวบรวมบนกระบี่ขนาดใหญ่ในมือของชายวัยกลางคนเขายกปลายกระบี่ขึ้นและกระทืบเท้าอย่างแรงลงบนพื้นเขาพุ่งเข้าหาเจี้ยนเฉินอย่างรวดเร็ว เจี้ยนเฉินจ้องมองอย่างแข็งกร้าวในขณะที่เขาจับตามองอยู่ที่ชายวัยกลางคน เขาอดไม่ได้ที่จะจับกระบี่วายุโปรยของเขาแน่นขึ้น เขาได้เห็นแผนการของชายวัยกลางคนที่จะฆ่าเขาแล้ว เมื่อต้องเผชิญกับเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงผู้ซึ่งไม่กลัวตาย เจี้ยนเฉินประสบกับปัญหาบางอย่าง ท้ายที่สุดความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาอยู่ที่เซียนระดับสูงขั้นกลางเท่านั้น ความแตกต่างระหว่างสิ่งนั้นกับเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงยังคงเป็นช่องว่างที่ค่อนข้างใหญ่ ชั้นของแสงสีขาวหนาทึบที่ล้อมรอบใบมีดนั้นมีความหนาแน่นมากว่าที่เคยเป็นมาก่อน ปราณกระบี่ที่ยังบุกทะลวงอย่างหนักถูกปล่อยออกมาจากกระบี่วายุโปรย ขณะที่ชายวัยกลางคนกำลังพุ่งไปข้างหน้า ไหล่ขวาของเจี้ยนเฉินก็จู่โจมอย่างกระทันหันและกระบี่วายุโปรยในมือของเขาก็ผ่าอากาศออกจากกัน เข็มปราณกระบี่สีเงินผอมบางถูกยิงออกมาจากปลายกระบี่แล้วพุ่งไปหาชายวัยกลางคนด้วยความเร็วที่มองเห็นด้วยตาเปล่าได้ยาก การได้เห็นปราณกระบี่ที่เรียวยาวแต่หนาแน่นนี้ทำให้ชายวัยกลางคนไม่กล้าที่จะประมาทกระบี่ลอยมาที่เขาอย่างรวดเร็วจนไม่มีเวลาหลบ ดังนั้นจึงไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านอกจากปล่อยพลังเซียนทั้งหมดของเขาลงไปในกระบี่เมื่อเขาเหวี่ยงมันลงมา ในขณะที่กระบี่ยักษ์สองมือของชายคนนั้นได้สัมผัสกับปราณกระบี่ของเจี้ยนเฉิน กระบี่สองมือนั้นก็แอตกออกจากกันอย่างง่ายดายด้วยปราณกระบี่หลังจากมีแรงต้านทานเพียงเล็กน้อยในเวลาเดียวกันเจี้ยนเฉินก็หันไปหาชายคนที่อยู่ตรงด้านหน้าของเขา ห่างไปไม่กี่เมตรซึ่งทำให้เขาดูเหมือนภาพพร่ามัวด้วยกระบี่วายุโปรยของเขาพร้อมที่จะโจมตี ชายวัยกลางคนถอนกระบี่ขนาดใหญ่ออกมาทันทีเพื่อป้องกันการโจมตีของเจี้ยนเฉิน หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือดอีกครั้ง ในโลกก่อนหน้านี้เพลงกระบี่ของเจี้ยนเฉินมาถึงจุดสูงสุดแล้ว และถึงแม้ว่าชายวัยกลางคนนี้จะแข็งแกร่งกว่าเขาแต่ความเข้าใจของชายคนนี้เกี่ยวกับวิถีแห่งกระบี่นั้นเป็นเพียงแค่หยดน้ำในถังเมื่อเทียบกับเขา กระบี่ของเขามีความเร็วที่ไม่น่าเชื่อและวิธีที่เขาใช้มันก็มาถึงระดับที่สมบูรณ์แบบแล้ว สำหรับชายวัยกลางคนที่แข็งแกร่งกว่าเขาไม่สามารถต่อสู้กับกระบี่ของเจี้ยนเฉินได้นานกว่านี้เพราะการป้องกันของเขาจะไม่สามารถรักษาไว้ได้ เจี้ยนเฉินเริ่มโจมตีทุกส่วนของร่างกายด้วยความแม่นยำอย่างรวดเร็วการใช้กระบี่วายุโปรยของเขามันก็เหมือนภาพพร่ามัวที่เป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นการเคลื่อนที่ของใบมีด และด้วยสิ่งนี้เจี้ยนเฉินยังคงโจมตีชายคนนั้นอย่างรวดเร็วจนถึงจุดที่การต่อต้านกลายเป็นงานที่ท้าทาย นอกจากนี้การโจมตีด้วยกระบี่วายุโปรยทุกครั้งก็เป็นอันตรายถึงกับชีวิต บังคับให้ชายวัยกลางคนที่จะสูญเสียโอกาสที่เขาจะทำให้เจี้ยนเฉินได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก ในขณะนี้ชายวัยกลางคนรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งต่อการกระทำของเขาในเวลาเดียวกันเขาเกลียดนายน้อยของตระกูลเทียนซ่ง ในขั้นต้นการเดินทางครั้งนี้ปราศจากอุบัติเหตุอย่างสมบูรณ์ น่าเสียดายที่นายน้อยตระกูลเทียนซ่งผู้ซึ่งไม่รู้ความแตกต่างระหว่างสวรรค์และโลกได้ตัดสินใจที่จะยั่วยุศัตรูนี้ต่อหน้าเขา การเข้าไปมีปัญหาอย่างไร้เดียงสานั้นเป็นเรื่องดี แต่ในท้ายที่สุดมันได้ทำร้ายพวกเขาจนถึงจุดที่พี่น้องสองคนที่เขารู้จักมานานหลายสิบปีแล้วได้ตายลงไป นอกจากนี้ตัวเขาเองก็ติดอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นอันตราย เขาคงไม่มีโอกาสได้อยู่หลังจากวันนี้ ในขณะที่ทั้งสองคนต่อสู้เหมือนสายฟ้า ในที่สุดชายวัยกลางคนก็ไม่สามารถปัดป้องได้ทันเวลาและกระบี่วายุโปรยของเจี้ยนเฉินแทงเข้าที่หัวใจ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปัญหามาเยือนถึงปากประตู เมื่อมองไปยังกระบี่ที่พุ่งทะลุหัวใจของเขาด้วยสายตาที่เฉื่อยชา ชายวัยกลางคนไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่เขาเห็น การพ่ายแพ้ต่อเด็กเหลือขอที่อายุแทบไม่ถึง ยี่สิบ ปีด้วยความแข็งแกร่งที่ไม่แม้แต่อยู่ในระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูง มันน่าอับอายจริงๆ เนื่องจากการพูดคุยที่หยิ่งยโสของผู้เชี่ยวชาญตระกูลเทียนซ่ง การบ่มเพาะ ห้าสิบ ปีของเขาจึงสูญเปล่าเพราะเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปีชีวิตในวัยกลางคนของเขาถูกทำลายในชั่วพริบตา แค่คิดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนี้ ก็ทำให้ชายวัยกลางคนเกือบร้องไห้ด้วยความเศร้าโศก ในขณะที่พลังชีวิตของเขาค่อยๆสูญหายไปจากดวงตาที่สดใสและชัดเจนของชายคนนั้นก็ค่อยๆเหลือกกลับขึ้นไปในขณะที่ร่างกายที่แข็งแรงของเขาล้มลงสู่พื้น เจี้ยนเฉินดึงกระบี่วายุโปรยของเขาออกอย่างช้าๆเลือดไหลไปตามใบมีดราวกับว่ามันยังมีชีวิตอยู่ ค่อยๆรวมตัวกันที่ปลายก่อนที่จะหยดลงกับพื้น ทีละหยดทีละหยดหลังจากการต่อสู้สองสามครั้งพื้นดินที่ไม่สม่ำเสมอก็เปียกโชกไปด้วยเลือด เจี้ยนเฉินกลั้นหายใจช้าๆการโจมตีเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นต้นสองคนและเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงใช้พลังงานของเจี้ยนเฉินค่อนข้างน้อย เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูสามคนที่มีความแข็งแกร่งเกินกว่าที่เขามี เจี้ยนเฉินได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะเขาได้รับการบ่มเพาะมาระยะหนึ่งแล้ว การเพิ่มความแข็งแกร่งฐานของเขาในฐานะเซียนระดับสูงขั้นกลางเมื่อไม่นาน เขาก็น่าจะใช้เวลานานกว่านี้ในการพยายามฆ่าสามเซียนผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ อย่างไรก็ตามหลังจากฆ่าคนสามคนแล้ว ความเสียใจของเจี้ยนเฉินจากการเสียชีวิตของกัปตันเคนดันและคนอื่นๆก็ลดน้อยลงไปเล็กน้อย เจี้ยนเฉินจ้องมองอย่างไม่แยแสไปที่ศพทั้งสามก่อนที่จะก้มตัวลงบนเข็มขัดมิติของพวกเขาในที่สุด หลังจากลังเลบางอย่างเขาก็เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆเพื่อดึงเข็มขัดและตรวจสอบสิ่งของข้างในของพวกมัน เพราะเขาต้องใช้แกนอสูรมากกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปหนึ่งร้อยเท่าในการบ่มเพาะเจี้ยนเฉินจึงต้องการพวกมันเป็นจำนวนมาก เห็นได้ชัดว่าเจี้ยนเฉินไม่มีเงินพอที่จะซื้อแกนอสูรจำนวนมหาศาลได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสิ่งที่เขาต้องการที่จะได้รับมากที่สุดก็คือแกนอสูรมันเป็นไปได้สำหรับเขาเพียงอย่างเดียวที่จะได้มันมาโดยการฆ่าสัตว์อสูรหรือโดยการเอาพวกมันออกมาจากซากศพ นอกจากนี้การเอาสิ่งของจากคนตายเป็นเหตุการณ์ที่พบได้ทั่วไปในทวีปเทียนหยวน ท้ายที่สุดแล้วการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในทวีปเทียนหยวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนั้นเป็นเพราะผู้คนต่างมองหาทรัพย์สมบัติของอีกฝ่าย เจี้ยนเฉินตรวจสอบข้าวของของพวกเขาหลังจากถอดเข็มขัดมิติสามเส้นออกแม้ว่าทั้งสามคนนี้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ก็ชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้ร่ำรวยนอกเหนือจากของใช้ประจำวันและเครื่องมือในการตั้งค่ายแล้วพวกเขาก็ไม่มีอะไรอื่นอีกในตอนท้ายเจี้ยนเฉินสามารถค้นพบได้เพียงเหรียญม่วงและเหรียญทองสิบเหรียญแกนอสูรระดับสองสิบห้าอันและแกนอสูรระดับสามห้าอัน เจี้ยนเฉินเก็บแกนอสูรไว้ในเข็มขัดมิติของเขาโดยไม่ลังเลสายตาของเขาเลื่อนกลับไปที่สิบเหรียญม่วงและทองคำเขาลังเลเล็กน้อยก่อนที่จะรับรางวัลเหล่านั้นเช่นกันแม้ว่ามันจะไม่ใช่เงินจำนวนมากแต่สำหรับคนธรรมดาสามัญมันก็ยังมีความมั่งคั่งอยู่บ้างการทิ้งมันไว้ที่นี่เป็นการสิ้นเปลืองและน่าเสียดาย หลังจากการตรวจดูเจี้ยนเฉินเหวี่ยงเข็มขัดมิติทั้งสามไปทางหนึ่งโดยไม่ต้องไปทำลายศพเขาตรงออกจากพื้นที่ เมื่อเขากลับมาที่เมืองเวกท้องฟ้าก็มืดไปแล้วหลังจากทานอาหารที่โรงเตี๊ยมเจี้ยนเฉินขอห้องพักและเข้านอน เนื่องจากเจี้ยนเฉินขอห้องธรรมดาเท่านั้นรูปแบบของมันจึงเรียบง่ายมากมันมีโต๊ะไม้ตัวเดียวเก้าอี้สองสามตัวและเตียงนอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นอีกอย่างไรก็ตามสถานที่นั้นเรียบร้อยและเป็นระเบียบอย่างยิ่งใครๆก็สามารถบอกได้ว่ามันไร้จุดด่างดำอย่างสมบูรณ์ คืนนั้นพระจันทร์เต็มดวงที่ส่องแสงลอยขึ้นสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าเปล่งแสงสีเงินของแสงจันทร์เติมเต็มท้องฟ้าสีดำสนิทด้วยสีเงินจางๆแม้แต่เมฆหมอกที่กระจัดกระจายก็ยังสามารถมองเห็นได้ชัดเจน เจี้ยนเฉินขยับเก้าอี้ของเขาไปที่หน้าต่างและนั่งอยู่ที่นั่นพร้อมกับเงยศีรษะขึ้นเขาเงยหน้าขึ้นมองดวงจันทร์กลมโตที่เปล่งแสงสว่างไสวอาจเป็นการเหมาะสมกว่าถ้าจะบอกว่าเขาอยู่ในภาวะงุนงงที่เฉื่อยชา เจี้ยนเฉินจำได้ตลอดสองวันที่ผ่านมาในใจของเขากลุ่มทหารรับจ้างอัคนีถูกตามล่าจากสัตว์อสูรระดับห้าราชาพยัคฆ์ขนทองและในที่สุดสมาชิกก็เสียสละชีวิตของพวกเขาให้กับสัตว์ร้ายเพื่อปกป้องเจี้ยนเฉินให้หลบหนีแม้ว่าสองวันผ่านไปแล้วและความเศร้าโศกจากการเสียชีวิตของเหล่าทหารรับจ้างก็จางหายไปเพียงเล็กน้อยเจี้ยนเฉินยังไม่สามารถลืมเหตุการณ์เหล่านั้นได้เหตุการณ์นั้นถูกประทับให้ลึกลงไปในจิตวิญญาณของเขาและเขาจะไม่มีวันลืมมันไปตลอดชีวิตของเขา อาจกล่าวได้ว่าเขาและกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีเป็นคนแปลกหน้าที่มาพบกันโดยบังเอิญแม้ว่าในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของทุกคนใกล้ชิดกันมากขึ้นพวกเขาเลือกที่จะตายเพื่อปกป้องเจี้ยนเฉินและปล่อยให้เขาหนีไปแม้ว่าจะมีแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัวเช่นกันแต่พวกเขาทุกคนต่างก็เข้าใจว่าต้องเผชิญกับการตามล่าของราชาพยัคฆ์ขนทองพวกเขาไม่มีทางหนีไปได้อย่างแน่นอนแม้จะรู้เรื่องนี้การกระทำของพวกเขาก็ยังคงส่งผลกระทบต่อหัวใจของเจี้ยนเฉินค่อนข้างมาก กัปตันเคนดัลอะไรคือความปรารถนาสูงสุดของท่านความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้าคือการทำให้กลุ่มทหารรับจ้างอัคนีกลายเป็นกลุ่มทหารรับจ้างอันดับหนึ่งในทวีป ฉากหนึ่งปรากฏขึ้นภายในใจของเจี้ยนเฉินขณะที่เขานั่งถัดจากหน้าต่างดวงตาที่ไร้ชีวิตชีวาของเขาค่อยๆฟื้นพลังของพวกมันเขาค่อยๆกำกำปั้นแน่นขณะที่เขาพูดพึมพำว่ากัปตันเคนดัลท่านเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีข้าไม่เคยนึกเลยว่ามาก่อนเลยว่าท่านจะเป็นคนแรกที่จากไป ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ท่านเป็นคนที่ห่วงใยข้ามากที่สุดเสมอเมื่อท่านจากไปแล้วความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่านก็ไม่เป็นจริงอีกต่อไปในกรณีนั้นให้ข้าจะทำให้ความปรารถนาของท่านเป็นจริงตามความฝันของท่านข้าเจี้ยนเฉินสาบานว่าข้าจะใช้ชีวิตของข้าพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำให้กลุ่มทหารรับจ้างอัคนีเป็นกลุ่มทหารรับจ้างอันดับหนึ่งในทวีปเทียนหยวนเจี้ยนเฉินพูดอย่างเฉียบขาด เจี้ยนเฉินมัดเข็มขัดมิติที่กัปตันเคนดัลมอบให้เขาเขาจ้องไปที่เข็มขัดในมือของเขาด้วยความมึนงงในขณะที่ความทรงจำของคำที่เคนดัลมอบให้กับเขาเมื่อส่งเข็มขัดนี้ให้เขาย้อนกลับมาในใจของเขา เจี้ยนเฉินอย่าปฏิเสธถ้าบังเอิญเราไม่สามารถออกจากป่านี้ได้ข้าขอร้องให้เจ้าดูแลครอบครัวของพวกเรา ถ้าข้าตายที่นี่ชีวิตของพวกเขาจะแย่ลงพ่อแม่ของข้าภรรยาของข้าและลูกของข้าพวกเขาจะไม่สามารถมีชีวิตที่ดีในอนาคตดังนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้า เจี้ยนเฉินถอนหายใจยาวๆทันใดนั้นเขารู้สึกผิดอย่างมากกัปตันเคนดัลมอบเข็มขัดมิตินี้ให้เขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิตมอบหมายให้เจี้ยนเฉินช่วยให้ครอบครัวของเขามีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างไรก็ตามถึงตอนนี้เจี้ยนเฉินยังไม่รู้ว่าชื่อของคนในครอบครัวของกัปตันเคนดัลคืออะไรหรือแม้แต่ที่พวกเขาอาศัยอยู่เขาควรจะทำยังไงดี ทันใดนั้นหัวใจของเจี้ยนเฉินก็เต็มไปด้วยความกังวลถ้ากัปตันเคนดัลมอบหมายให้เจี้ยนเฉินดูแลครอบครัวของเขาเจี้ยนเฉินเดาว่าครอบครัวของกัปตันเคนดัลนั้นยากจนอย่างยิ่งหลังจากสูญเสียกัปตันเคนดัลซึ่งเป็นเสาหลักขององค์การสนับสนุนครอบครัวของเขาจะมีชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขได้อย่างไร เมื่อคิดถึงว่าชีวิตครอบครัวของเคนดัลจะต้องทนทุกข์ถึงเพียงใดนับจากนี้หัวใจของเจี้ยนเฉินก็ตกตะลึงเขาต้องการค้นหาครอบครัวของเคนดัลโดยเร็วที่สุดและมอบสิ่งที่กัปตันเคนดัลมอบหมายให้เจี้ยนเฉินด้วยเพื่อเป็นพรแก่พวกเขาด้วยชีวิตที่มีความสุข เจี้ยนเฉินนั่งริมหน้าต่างจนถึงช่วงครึ่งหลังของคืนก่อนที่จะกลับไปที่เตียงเพื่อบ่มเพาะตอนนี้เจี้ยนเฉินต้องการที่จะเติบโตแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆคืนนั้นสงบและผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยไม่เกิดอุบัติเหตุเช้าวันรุ่งขึ้นเจี้ยนเฉินผู้ซึ่งจมอยู่กับการบ่มเพาะทันใดนั้นก็ลืมตาขึ้นเขาไม่รู้ว่าทำไมแต่ทันใดนั้นเขารู้สึกว่ามีลางสังหรณ์ไม่ดีในใจ เจี้ยนเฉินลุกขึ้นจากเตียงแล้วเดินไปที่หน้าต่างเพื่อมองออกไปข้างนอกหลังจากการเหลือบมองเพียงครั้งเดียวสีหน้าของเจี้ยนเฉินก็มืดลงอย่างฉับพลันด้านนอกของโรงแรมล้อมรอบไปด้วยผู้คนหลายร้อยคนที่สวมเสื้อคลุมสีขาวพวกเขาทุกคนแต่งตัวเหมือนกันจากนั้นจะเห็นได้ว่าพวกเขาเป็นตัวแทนของพลังเพียงอย่างเดียวเจี้ยนเฉินค้นพบโดยไม่คาดคิดว่าในท่ามกลางของกลุ่มคนจะเป็นนายน้อยของตระกูลเทียนซ่งที่หนีไปจากเขาเมื่อวานนี้